สวัสดีครับผมนายฉัตรดนัย จันทภา ปวส.1 แผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับครับวันนี้จะมานำเสนอวงจรนับเลข flip flop ขนาด 3 บิตนะครับ วงจรนับเลข JK Flip Flop ขนาด 3 บิตนะครับ วงจรนับเลขนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ คือแบบ asynchronous นะครับ คือแบบไม่เข้าจังหวะนะครับ และแบบ synchronous นะครับ คือแบบเข้าจังหวะนะครับ ครับจะเป็นแบบ asynchronous นะครับ จะเป็นแบบไม่เข้าจังหวะนะครับ ครับเรามาดูนะครับสูตรการออกแบบครับของวงจร JK Flip Flop นะครับ n นะครับ n เท่ากับ 2n ลบ1นะครับ n ตัวนี้ครับคือค่าที่นับได้สูงสุดนะครับ n ตัวนี้ n ใหญ่นะครับ ส่วน n เล็กครับ n เล็กคือจำนวนตัว flip flop นะครับที่ใช้งานนะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นแบบ 2 นะครับ ยกกำลัง3ลบ1นะครับ จะเท่ากับ 7 นะครับ ครับวงจรนี้นะครับจะทำงานสูงสุดที่ 7 นะครับ ไปนะครับเราจะมาดูวงจรนะครับ วงจร JK Flip Flop นะครับ ขนาด 3 บิตครับ จะใช้ 3 ตัวนะครับ ใช้ flip flop 3 ตัว clock ครับ clock จะเข้า flip flop ตัวที่ 1 นะครับ ส่วน J และ K นะครับ J และ K จะเข้าไปที่ high ครับเข้าที่ 1 นะครับ JK ตรงนี้นะครับจะเชื่อมกันนะครับ จากตัวที่ 1 ครับ ก็เชื่อมมาตัวที่2ครับ ตัวที่ 2 ก็เชื่อมตัวที่ 3 อีกนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ส่วน Q ตรงนี้นะครับ Q ตัวนี้ Q ตัวนี้นะครับ จะมาเข้าครับ จะมาเข้าตัวของ clock ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ clock ตัวเดียวนะครับ และอีกตัวนะครับ เราจะนำมาจาก Q ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะนำมาต่อเป็น LED นะครับ เป็น Q0 นะครับ ต่อไปนะครับ สัญญาณจาก Q ตรงนี้นะครับ ก็จะมาเข้าสัญญาณ clock นะครับ ตัวที่ 3 ครับ และจะไปเข้าเป็น Q1 ครับ ต่อไปนะครับ สัญญาณ Q ครับ สัญญาณ output ครับ ตัวที่ 3 ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้ามาเป็น Q2 นะครับ ต่อเข้าหลอดเป็น Q2 นะครับ เพราะว่าเป็นสัญญาณเป็นแบบ 3 บิตนะครับ เป็น flip flop แบบ 3 บิตนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูตารางความจริงตรงนี้นะครับ ช่องนี้ครับคือช่องสัญญาณของ clock นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้คือสัญญาณ output นะครับ จะเป็น Q2 Q1 Q0 นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็น state number นะครับ state number ตรงนี้จะเป็น decimal output นะครับ จะเป็นแสดงเป็นเลขฐาน 10 นะครับ ตรงนี้ ครับต่อไปนะครับ เราจะมาดูนะครับ ตารางความจริงนะครับเทียบกับ timing diagram นะครับ เรามาดูที่ช่องแรกนะครับ initial นะครับ initial Q0 นะครับ Q0 เป็น 0 Q1 เป็น 0 นะครับ Q2 ก็เป็น 0 นะครับ เราจะมาดูตรง timing diagram นะครับ ครับ Q0 Q1 Q2 นะครับ ก็จะเป็น 0 นะครับ ลุกขึ้นนะครับ ลุกขึ้นก็จะลงนะครับ ก็จะเป็น low นะครับ ต่อไปนะครับมาดูสัญญาณก๊อกที่1นะครับสัญญาณก๊อกที่1 Q0 จะเป็น1นะครับ Q1 จะเป็น0 Q2 ก็จะเป็น0นะครับ ดูสัญญาณก๊อกที่1นะครับ ตรงนี้ Q0 ตรงนี้นะครับ Q0 ตรงนี้ก็จะเป็น1ครับก็จะขึ้นเป็น High นะครับ LED ครับ LED Q0 ตรงนี้ก็จะติดนะครับ ส่วน Q1 และ Q2 นะครับ Q1 และ Q2 จะเป็น0ครับจะเป็น low ครับ แล้วก็ LED ครับ LED ตรงนี้ ก็จะดับนะครับ ต่อไปครับมาดู สัญญาณก๊อกช่องที่2นะครับ Q0 จะเป็น0นะครับ Q1 เป็น1ครับ Q2 เป็น0นะครับ ดูช่องที่2ตรงนี้นะครับ Q0 ครับ Q0 จะเป็น1เข้าไปครับ Q0 จะเป็น0นะครับ แล้วก็ Q1 จะเป็น1นะครับ Q2 จะเป็น0นะครับ สัญญาณครับสัญญาณ Q1 ก็จะขึ้นนะครับ Q1 เป็น High นะครับ LED ครับเข้าไปครับ LED Q ที่ Q1 ครับก็จะติดนะครับ มาดูข้อ3นะครับข้อที่3ตรงนี้นะครับ Q0 ครับ Q0 Q0 จะเป็น1นะครับ Q1 จะเป็น1นะครับส่วน Q2 จะเป็น0นะครับ ข้อ3ตรงนี้นะครับ Q0 จะเป็น1ครับก็จะขึ้นนะครับก็จะเป็น High นะครับ Q1 ครับ Q1 ก็จะเป็น1ครับก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับส่วน Q2 ครับ Q2 จะเป็น low ครับ LED ครับ LED Q0 และ Q1 ก็จะติดนะครับส่วน Q2 ก็จะดับนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อช่องที่4นะครับช่องที่4 Q0 ครับ Q0 จะเป็น0นะครับ Q1 Q1 จะเป็น0นะครับ Q2 ก็จะเป็น1นะครับ ข้อช่องที่4นะครับ Q0 Q1 ครับ Q0 Q1 จะเป็น0นะครับ กราฟก็จะลงนะครับ ต่อไป Q2 ครับ Q2 จะเป็น1นะครับ เป็น1ก็ Q2 ครับ Q2 หลอดนี้ก็จะติดนะครับ ต่อไปนะครับมาดูข้อช่องที่5นะครับ Q0 เป็น1นะครับ Q1 เป็น0แล้วก็ Q2 เป็น1นะครับ ข้อช่องที่5นะครับ Q0 นะครับ Q0 Q0 เป็น1 Q1 เป็น0นะครับแล้วก็ Q2 Q2 ก็จะเป็น1นะครับ ถ้าเป็น1กราฟก็จะขึ้นนะครับ กราฟก็จะขึ้นแล้วก็ LED ครับ LED ก็จะติดนะครับ Q0 และ Q2 ครับก็จะติดส่วน Q1 ก็จะดับนะครับ ต่อไปครับมาดูช่องที่6นะครับ ช่องที่6 Q0 จะเป็น0นะครับ Q1 และ Q2 จะเป็น1นะครับ ครับช่องที่6นะครับ Q0 Q0 จะเป็น low นะครับก็จะลงนะครับ ก็ Q1 และ Q2 ครับก็จะขึ้นครับเป็น high ครับก็จะเป็น1นะครับ LED Q1 และ Q2 ก็จะติดนะครับ ไปนะครับมาดูข้อช่อง7นะครับ Q0 Q1 Q2 ครับจะเป็น1หมดนะครับ Q0 Q1 Q2 ครับจะเป็น1หมดนะครับกราฟก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ หลอด LED ครับก็จะติดทั้ง3หลอดนะครับ ต่อไปครับมาดูclock ช่องที่ 8 นะครับ ก็จะเป็น 000 นะครับ สัญญาณก็จะลงหมดนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ JK Flip Flop ตัวนี้นะครับ จะทำงานสูงสุดอยู่ที่ 7 นะครับ ส่วน 8 ครับ 8 ก็จะลงนะครับ เป็น low หมดนะครับ เป็น 000 หมดนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับวงจรนับเลข JK Flip Flop ขนาด 3 บิตนะครับ ครับสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะที่นี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ